ทดสอบ 1 2 3
คนนะครับไม้ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์กันเกลาทรงบันดาลไผ่สีสุข ไม้ทองหลางไม้สักทองไม้ขนุนไม้ประยุง นะครับไม้ต่างๆเหล่านี้นะครับ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะครับได้นำไปให้พระเกจิอาจารย์ได้อธิษฐานจิต นะครับลงอักขระเป็นที่เรียบร้อย นะครับและในส่วนของเพชรนิลจินดา สิ่งของที่จะนำลงไว้ในหลุมใต้ศาลพระภูมิและศาลตายาย เดี๋ยวให้ท่านผู้ เอาไว้นี่หมดนะ ทุกท่านที่มา จากการอัญเชิญ ที่ได้จัดสรร พากันสรรเสริญ ท่านผู้เจริญ ด้วยบารมี ตั้งจิตคิดมุ่ง เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ และเทวดาทั้งหลาย เจ้าแม่นาคน้อย พระแม่ธรณี จงอย่าร่ำไร เร่งให้เกิดผล ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้จัดเครื่องไหว้ ตั้งวางมากมาย หัวหมูบายศรี มีทั้งเหล้ายา เป็ดไก่ปูปลา กุ้งพร่าปลายำต้มแดงต้มขาวอันรสโอชา ขนมถั่วขนมงา นำมาใส่พาน หนุนเนื่องเฟื่องฟู เชิดชูสูงชัน นมเนยเผือกมัน ครบ ท่านนายกอบจนายกเทศบาลนะครับ หน้าสวนได้คนละหยิบ นะ